สวัสดีมีสุข วันนี้ตรงกับวันเสาร์ วันที่ 25 พฤศจิกายน 2566 เวลา 9:19 น.วันนี้ได้กราบลาสิกขาบท หรือว่าสึกจากการเป็นพระ
ทำดีก็ให้รีบชมอ้าว
หลังจากบวชพระเมื่อวันที่
ชมกันเข้าไว้ ทำดีทุกวี่ทุกวันอ้าวผู้เชียร์ชมกันได้ไหม
14 กรกฎาคม
ใครก็อยากทำดีถ้ามีคนมาสนใจ
2566 ก็เป็นเวลา 1 พรรษา
ทำดีมีคนมองเห็น
รวมเวลาก็ได้ 4 เดือนกว่า
ชมกันบ้างเป็นไร มองเห็นเธอสวยดีอ้าวอย่างนี้พี่ทนไม่ไหว
วันนี้ได้กราบลา สิกขาแล้วหรือว่าสึกจากการเป็นพระแล้ว
หน้าตาดูดีสวยคมอ้าวพี่นี้ขอชมจากใจ
ตรงนี้ต้องขอขอบพระคุณ
แฟนมีหรือยังไม่มี
มูลนิธิศูนย์ส่งเสริมพระพุทธศาสนาแห่งประเทศไทย
พี่นี้ขอส่งยิ้มไป
อยู่ที่ตำบลหน้าไม้อำเภอลาดหลุมแก้วจังหวัดปทุมธานี
เพียงเธอส่งยิ้มมาแฟนคงไม่ว่าอะไร คอยมาจับผิดกันอ้าววันวันก็ไม่ต้องทำอะไร
โดยมีท่านพระครูประหลัด สุชาติ
งานนอกงานในก็เสียอ้าวเคลียกว่าจะดีเหนื่อยไหม
ฐานะจาโร เป็นผู้ดูแลเป็นเจ้าอาวาส
ขอโทษถ้ามันไม่จริง
อยู่ที่ มูลนิธิศูนย์ส่งเสริมพระพุทธศาสนา
ชายหญิงก็อย่าใส่ใจ เพียงอยากให้รักกัน
ได้มีการจัด ให้มีการบวช
ฉันไม่ได้ว่าอะไร วันนี้มารำมาร้องอ้าวเพราะต้องมีคนสนใจ
อุปสมบท เฉลิมพระเกียรติ
ใครแฟนยังไม่มีอ้าว
ตั้งแต่วันที่ 21 กรกฎาคม
ส่งเสียงที่ได้ไหม
สิ้นสุดถึงวันที่
เป็นแฟนเพื่อนพี่น้องกัน
14 สิงหาคม
สำคัญตรงที่จริงใจ ส่งยิ้มแล้วบอกรักกัน
21 กรกฎาคมจนถึงวันที่ 14 สิงหาคม
ทุกวันรักกันตลอดไป
แต่ท่านใดที่ไม่ลาสิกขาหรือว่าไม่สึก ก็ เข้าพรรษาต่ออยู่ต่อได้ถึงเข้าพรรษา ตรงนี้ต้องขอขอบพระคุณ ที่ให้โอกาสได้ บวชในพระราชพิธีหลวง ได้รับไตรพระราชทานจากสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา
ทำดีก็ให้รีบชมอ้าว
สยามบรมราชกุมารี ก็ขออนุโมทนา
ชมกันเข้าไว้
กับผู้ที่มีส่วนร่วม
ทำดีทุกวี่ทุกวันอ้าวผู้เชียร์ชมกันได้ไหม
นะ ในการบวช อุปสมบทเฉลิมพระเกียรติในครั้งนี้กันด้วย
ใครก็อยากทำดีถ้ามีคนมาสนใจ
สาธุ
ทำดีมีคน